ฮัลโหลมาสวัสดีกันนะคะ ยามสายสายบ่ายๆจะบ่ายอยู่แล้วนะคะ ลูกค้าสายมากถึงมากที่สุดนะคะ ลูกค้านะ มาวันนี้นิชาจะมานำเสนอพื้นไม้สักทองเก่านะคะ ลูกค้าหน้า9นะคะ อาจจะมีหน้า8อยู่นิดหน่อยนะคะ ลูกค้านะหน้า8อยู่นิดหน่อย หน้า8มีอยู่แค่1 2 3 4 5 6 7 8แผ่นนะคะ ลูกค้านะนอกนั้นจะเป็นหน้า9ทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับชุดนี้นะคะ นี่นะคะ สวยๆกันเลยนะคะ งามขนาดนะเจ้าลูกค้านะ งามแต่นะเจ้าชุดนี้นะคะ ชุดนี้ <laughs> อยากจะพูดเหนือนะคะ อยากจะพูดเหนือบ้าง เผื่อมีลูกค้าจะเป็นคนเหนือจะค่อนข้างจะเยอะนะคะลูกค้า จะนำเสนอเป็นภาษาเหนือก็กลัวลูกค้าบางท่านจะฟังไม่ออกนะคะ ลูกค้านะ อ่ะมาเป็น ความยาวแล้วกันนะคะ ลูกค้า ความยาวยาวมากที่สุดคือ16ศอก8เมตรนะคะ ชุดนี้ ค่อนข้างจะสวยและยาวมากๆนะคะ ลูกค้า14ศอก7เมตรนะคะ สวยๆเลยนะคะ13ศอก6เมตร50นะคะ ลูกค้าแล้วก็12ศอกคือ6เมตรนะคะ สวยมากๆนะคะ ลูกค้าดูหน้าไม้นะคะ ไม้สวยจริงๆนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ แล้วก็มี11ศอกนะคะ ลูกค้านะ มี11ศอกไปเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับหน้า9เยอะมากๆเลยนะคะ ลูกค้า หน้า9ทั้งหมดจะมีอยู่หน้า9จะอยู่ที่38แผ่นนะคะ ลูกค้าหน้า9 38แผ่น ส่วนหน้า8ก็มีอยู่1 2 3 4 5 6 7 8หน้า8มี8แผ่นนะคะ ลูกค้า หน้า9 38หน้า8 8แผ่นนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ ความหนาเรามาดูกันเลยนะคะ ลูกค้านะ ความหนาก็อยู่ที่3เซนครึ่งนะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะ3เซนครึ่งเลยนะคะเป๊ะๆนะคะ แล้วก็ มันก็จะเป็นบางตัวอีกนะคะ ลูกค้านะเนี่ยอย่างเงี้ยนะคะ ก็คือเกือบ4เซนก็มีนะคะ ลูกค้า แล้วก็อย่างนี้เลยนะคะ3เซนนะคะ ลูกค้านะ นี่นะคะ สั้นบางสุดก็คือ3เซนนะคะ ลูกค้านะ บางสุดก็คือ3เซนสำหรับชุดนี้นะคะ หนาสุดก็คือ3เซนครึ่งโอเคนะคะ แล้วก็ หน้า8ของเราก็จะอยู่ประมาณนี้เลยนะคะ3เซนครึ่งเหมือนกันนะคะ ลูกค้าสำหรับความยาวนะคะ สำหรับหน้า8ก็สวยๆเลยนะคะ ลูกค้า ทั้งหมดชุดนี้นะคะ จะมีอยู่รวมเบ็ดเสร็จคือ46แผ่นนะคะ ลูกค้า ทั้งหมด46แผ่นแล้วก็ ยาวสุดตั้งแต่7ศอกมีอยู่1แผ่นนะคะ8ศอกมีอยู่1แผ่นนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ นอกนั้นจะมี 9 ศอกก็มีอยู่1แผ่นนะคะ นอกนั้นจะมี10ศอกนะคะ10ศอก11ศอก12ศอก13ศอก14ศอกแล้วก็16ศอกไปเลยนะคะ ลูกค้าสำหรับความยาวชุดนี้ค่อนข้างยาวแล้วก็สวยมากๆนะคะ ลูกค้าสำหรับไม้นะคะเนี่ยดูกันเลยนะคะ สวยๆลายอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้าลายสักก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ สวยๆอย่างนี้เลยนะคะ กระพี้ไม่ต้องพูดถึงไม่มีเลยนะคะ ลูกค้ากระพี้ไม่มีเลย เพราะว่า ชุดนี้จะเป็นสักเก่ามากๆนะคะเก่ามากๆแบบ โอ้โห80 ปีได้นะคะ ลูกค้าสำหรับชุดนี้นะคะ ไม่มีกระพี้เลยแม้แต่นิดเดียวนะคะ ลูกค้านิดเดียวก็ไม่มีนะคะ บอกเลยนะคะ สำหรับหน้า8หน้า9ชุดนี้จะอยู่ที่ 3.9 ยกนิดๆนะคะ ลูกค้า 3.9 นะคะ นิดๆนะคะ ก็เกือบ4ยกอะนะคะ ลูกค้านะชุดนี้ก็คือทั้งตรงเนี่ยนะคะ ก็เกือบ4ยกนะคะ นี่นะคะ เรามาดูข้างๆกันเห็นไหมคะลูกค้า นี่นะคะสำหรับด้านข้างเนาะ ด้านข้างก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะคะสำหรับความสวยงาม ยาวมากๆเดี๋ยวนิชาจะพาไปชมความยาวนะคะ ชุดนี้นะคะ นี่นะคะ ลูกค้า นี่มาดูความยาวกันนะคะ เห็นไหมคะ มาดูความยาวข้างๆกัน เพราะว่าช่วงนี้จะเดินได้นะคะ นี่นะคะสำหรับความยาวแล้วก็ความสวยเนี่ยนะคะ เป็นอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้านี่นะคะ ยาว8 เมตรนะคะ ลูกค้านะ นี่เลยนะคะ8 เมตร ไปจนถึงตรงนี้เลยนะคะ อันนี้นิชาขัดผิวให้บ้างนะคะ ลูกค้าขัดผิวให้นะคะ แต่ลูกค้าต้องเอาไปรีดอีกทีนะคะ แค่ขัดแบบ นิดๆหน่อยๆให้แค่นั้นเองนะคะ นี่นะคะสำหรับความงามด้านข้างนะคะ ลูกค้าดูนะคะ นี่นะคะสำหรับไม้เก่าก็จะเป็นสีนี้เลยนะคะ ลูกค้า นะคะปวกไต่นะคะ ลูกค้าปวกไต่จะทำอะไรไม่ได้นะ เพราะเขาเป็นไม้สักแค่ไต่นะคะไต่ <laughs> ได้แค่ไต่นะคะ รับรองได้ว่าปวกไม่กินนะคะไม้สักลูกค้าท่านใดที่ต้องการจบเลย ในการทำบ้านนะคะ เรียกกันได้ว่าให้จบเลยเนี่ยคือนิชาขอแนะนำไม้สักทีเดียวนะคะ ลูกค้า ไม้อื่นคือ เอาจริงๆมะค่าประดู่ หรือไม่กระทั่งไม้แดงนะคะ ลูกค้า ปวกอาจจะไม่กินแต่มอดนะคะ ลูกค้ามอดกินค่ะมอดกินค่ะ จริงๆปวกอาจจะกินเขาไม่ได้แต่มอดกินแต่ไม้สักอ่ะคือทั้งมอดทั้งปวกทำอะไรเขาไม่ได้ ถ้าต้องการจบคือนิชาแนะนำไม้สักเลยถึงจะแพงแต่เราจบนะคะ จบ ส่วนไม้แบบไม้ปูตรงไม้อะไรอย่างเงี้ยปูตรงปูอะไรก็คือแนะนำสักไปเลย คือจะจบทีเดียวเราไม่ต้องแบบว่าต้องมารื้อพื้นออกนะคะ ลูกค้ารื้อพื้นออก เพื่อจะเปลี่ยนไม้ตรง ถ้าสมมุติว่าลูกค้า ใช้ไม้พื้นสักใช่ไหมคะไม้ตรงถ้าเป็นไม้อื่นแล้วก็ปวกกินมอดกินก็คือ ก็ต้องไปรื้อกันนะคะ คือแนะนำว่าให้ใช้สักทั้งหมดก็คือจะจบ ปัญหาทุกด้านเลยนะคะ ลูกค้านะ สำหรับชุดนี้ เรามาจัดโปรเหมากันเลยนะคะ46แผ่นนะคะทั้งหมด 3.9 ยกนะคะลูกค้าก็เกือบ4ยกแล้วนะคะ 3.93 นะคะลูกค้านะเกือบ4ยกเรามาจัดโปรเหมากันอยู่ที่120,000นะคะสำหรับตรงนี้นะลูกค้า120,000ทั้งตรงเลยนะคะลูกค้า ก็จะตกอยู่ที่ยกละ 30,000 ถูกมากนะลูกค้า 30,000 เองนะคะลูกค้านะลูกค้าไปหาที่ไหนได้สำหรับไม้แบบนี้นะคะยกแค่นี้จริงๆเขาขายกัน 35,000 กันหมดแล้วลูกค้า นะคะ สำหรับราคานะคะ 30,000 ตกยกละ 30,000 คือนิชาเหมา120,000นะคะลูกค้า สวยๆแล้วก็ถูกมากๆสำหรับชุดนี้นะคะ ถูกหนายาวนะคะชุดนี้สวยสวยงามเลยบอกเลยสวยจริงๆนะคะ การันตีความสวยเลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะลูกค้านะ รีบจับจองกันมาได้นะคะลูกค้า ทักนิชามาได้นะคะไม่ว่าจะเป็น ทางเฟซทางไลน์แล้วก็ ทาง YouTube นะคะลูกค้านะ ทักกันมาได้ทุกช่องทางนะคะแล้วก็โทรหานิชาได้นะคะ ที่เบอร์ 0640071199 นะคะลูกค้านะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ